สวัสดีครับวันนี้เรามา
ก็ไม่ได้พันอ่ะ
ชมสวนสตรอเบอรี่นะครับ ที่บ้านนอแล อันนี้ก็เป็น ไร่ที่ ค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียว นะครับที่เห็นนี่คือสตรอเบอรี่นะครับไม่ใช่ไร่ชานะ
สตรอเบอรี่
ครับ ว่าให้คุณเจินเจิน
อืม อืม
เจินไหน
นี่เขากำลังไปถ่ายรูปกัน
เขาก็ลงผมก็เดินมาไม่ไกล ครับนี่คือบ้านนอแล
เราเนี่ยถ้าเขามองมาเห็นเราแต่ไกลเลยนะเพราะเราใส่เสื้อสีแดง
ใช่สิวันนี้ต้นตรุษจีนเนี่ย วันตรุษจีน ตรุษมัดฟิน นะครับ นี่ปลูก อันนี้คืออาชีพเลย ไม่ได้ปลูกโชว์นะฮะอาชีพ <laughs> นะครับ สวยงามครับ ก็กำลังรดน้ำกัน นี่ครับลูก ก็กำลังออกลูก ดกทีเดียว นะครับ บ๊ายบาย